เมื่อ search หาดิจิมอนที่มีชื่อเมทัลปรากฏว่าได้มา 18 ตัวและ 7 ตัวในนั้นเป็นเมทัลเกรมอน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนะครับผมวันนี้ก็มีหัวข้อท้าทายอีกแล้วนะครับผมว่าพี่ครับอยากให้ทำดิจิมอนที่มีชื่อเมทัลจังเลยอะไรเงี้ยก็คงอ้างอิงจากเมทัลเกรมอนนั่นแหละเนาะว่าแบบเมทัลเกรมอนก็มีแล้วเมทัลการูรูมอนก็มีแล้วนะครับมีเมทัลอื่นอีกเปล่านะครับผมก็มีนะครับผมมีเยอะเลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่ามันจะเยอะมากๆนะจนแบบว่าต้องแบ่ง part หรือเปล่าปรากฏว่าผม search มาแล้วมันได้ 18 ตัวครับผมซึ่งถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่แต่ว่ามันไม่เยอะอย่างที่คิดนะครับอย่างที่บอกไปเพราะว่าตอนแรกคิดว่าแบบน่าต้องแบ่ง part เป็นแบบ part ละครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าวะนะครับผมเพราะว่าดูแล้วมันเยอะแต่ว่าด้วยความที่มี 18 ตัวนะครับผมก็จะคุยให้จบในคลิปนี้เลยนะกันเนาะแล้วก็ผมอ่ะจะพูดถึงในเรื่องของความเป็นเมทัลเนาะเป็นหลักผมเกริ่นไว้ใน intro แล้วถูกป่าวว่าใน 18 ตัวที่คัดมาแม่งเมทัลเกมอนก็ไปแล้ว 7 ตัวนะครับผมแม่งโคตรกินพื้นที่เลยแต่ก็ถือว่าแต่ละตัวก็มี story ที่น่าสนใจนะครับก็ก่อนที่จะเข้าสู่รายตัวอย่างเงี้ยผมอยากจะปูพื้นฐานก่อนนะครับเรื่องของดิจิมอนเมทัลนะครับเมทัลเนี่ยเท่าที่ผมลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะแปลว่าพวกแบบโลหะอะไรพวกนี้ปกคลุมด้วยโลหะเนาะซึ่งดิจิมอนเมทัลส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนั้นหมดเลยนะครับคือมันเป็นดิจิมอนที่มีการโปะโลหะต่างๆนานาซึ่งโลหะจะแบ่งเป็น2แบบก็คือเป็นโคลนดิจิซอยแล้วก็ไม่ใช่โคลนดิจิซอยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่โคลนดิจิซอยก็จะเป็นแบบโลหะธรรมดาธรรมดาหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นโคลนดิจิซอยนะเพราะว่าโลหะในโลกดิจิตอลครับถ้าไม่นับเหล็กทั่วไปอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นแบบโลหะอัปเกรดอย่างโคลนดิจิซอยเลยแต่ว่าดิจิมอนที่มีแบบร่างเป็นเมทัลอย่างเงี้ยครับผมทั้งหมดนะครับผมเป็นร่างสมบูรณ์ขึ้นไปครับก็คือที่ผมคัดมาวันนี้ก็จะมีแค่ร่างสมบูรณ์แล้วก็ร่างสุดยอดเท่านั้นนะครับเพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยคำว่าดิจิมอนที่ขึ้นชื่อด้วยเมทัลใช่ไหมคำว่าเมทัลมันเอาไปใส่ชื่อดิจิมอนตัวนั้นมันก็เลยมีการอัปเกรดขึ้นนะครับยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเกรมอนเกรมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนไดโนเสาร์ธรรมดาถูกปะแล้วก็พอเขาได้รับชื่อเมทัลเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนเป็นไซบอร์กนะครับแล้วผมก็บอกได้เลยว่าดิจิมอนที่คัดมาในคลิปนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซบอร์กจริงๆเพราะว่าการที่บอกว่าเมทัลเนี่ยมันมีความหมายว่าปกคลุมด้วยโลหะถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาโลหะนี้มาใส่ก็ทำให้ดิจิมอนตัวนั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแบบก้าวกระโดดนั่นเองในบรรดา 18 ตัวนี้นะครับก็มีเมทัลเกรมอน 7 ตัวอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ร่างสุดยอดมีทั้งหมด 6 ตัวครับนอกจากนั้นนะครับบางตัวเนี่ยจากร่างโตเต็มวัยใส่คำว่าเมทัลปุ๊บกลายเป็นร่างสุดยอดเลยหรือบางตัวเป็นร่างเดิมนะครับแล้วก็พอใส่คำว่าเมทัลไปปุ๊บก็ยังเป็นร่างสมบูรณ์อยู่ก็มีเหมือนกันนะครับเรียกว่ามันก็มีความหลากหลายครับแค่เข้าใจว่าพอใส่เมทัลเข้าไปปุ๊บมันก็มีความเก่งขึ้นได้จากการที่แบบเสริมโลหะเข้าไปโอเคนะครับนี่ก็คือพื้นฐานของดิจิมอนเมทัลทั้งหลายเนาะที่ผมได้บอกไปแล้วนะทีนี้เรามาเจาะกันรายตัวดีกว่าว่า 18 ตัวนั้นจะมีตัวอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากตัวเอกของภาค Adventure เลยละกันหรือจะเรียกว่าเป็นตัวเอกจุดเริ่มต้นของคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมคือเมทัลเกรมอนครับก็อย่างที่บอกนะครับเมทัลเกรมอนเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะนะในแง่ของรูปแบบในแง่ของสายพันธุ์อะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเป็นเมทัลเกรมอนเลยก็ดูตัวนี้ก่อนได้เลยครับผมเป็นเมทัลเกรมอนที่เป็นสีเหลืองนะครับหรือก็คือเป็นประเภทวัคซีนนั่นเองตัวของเขาก็เป็นไซบอร์กแล้วก็เป็นร่างสมบูรณ์นะครับ ร่างกายของเขาก็คือจะเป็นเกรมอนที่มีความเป็นสีเหลืองใช่ไหมแล้วก็มีการติดตั้งอุปกรณ์รบต่างๆนานาที่ชัดเจนมากเลยก็คือจะเป็น Trident Arm ที่อยู่ที่แขนซ้ายของเขานะครับแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ยิงพลังโจมตีที่หน้าอกซึ่งเราเคยเข้าใจว่ามันยิง Giga Destroyer ใช่ไหมที่มีลักษณะเป็น missile นะครับแต่ว่าตอนนี้มันมีการพัฒนาแล้วสามารถยิง Giga Storm ได้ครับผมซึ่ง Giga Storm ก็จะมีลักษณะเป็นลำแสงยิงทำลายเนาะก็จะแล้วแต่ตัวของเมทัลเกรมอนว่าถ้าต้องการยิงให้แบบเผาผลาญทำลายไปแบบย่อยๆอะไรเงี้ยก็ใช้ Giga Storm นะครับแต่ถ้าต้องการให้บึ้มก็ใช้ Giga Destroyer นะครับตัวของเมทัลเกรมอนนะเรียกว่าเป็นดิจิมอนที่สร้างขึ้นมาจากโลหะของโคดิจิซอยครับตัวนี้ก็ถือว่าต้องใช้โลหะที่แข็งแกร่งเหมือนกันเพราะว่าเมทัลเกรมอนนะครับเดิมทีแล้วการโจมตีของมันค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพแล้วก็รุนแรงนะครับมันก็เลยต้องมีเกราะที่แข็งแกร่งเนี่ยมารองรับการโจมตีที่มีพลังอันมหาศาลของมันส่วนปีกของเมทัลเกรมอนเนี่ยดูแล้วจะไม่ใช่เป็นแบบโลหะอะไรขนาดนั้นนะเรียกว่าน่าจะเกิดจากกระบวนการที่ดัดแปลงเป็นไซบอร์กนะครับแล้วก็มีปีกงอกขึ้นมาซึ่งปีกนี้ก็พอจะทำให้เขาบินได้นั่นแหละนะครับต่อไปก็จะเป็น เมทัลเกรมอน X นะครับผมซึ่งเมทัลเกรมอน X เนี่ยเป็นการเสริมพลังเข้าไปด้วยร่าง X Antibody นั่นแหละครับเขามีพลังทำลายล้างที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ส่วนที่เป็นโลหะเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย balance การเคลื่อนที่ของเขาจะดีขึ้นนะครับสังเกตได้นิดนึงว่าเมทัลเกรมอน X ครับดูแล้วเขาจะมีร่างกายที่ผอมกว่าเมทัลเกรมอนร่างปกตินะครับอาวุธของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น Trident Arm เวอร์ชัน 9.9 ครับผมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสามารถควบคุมพลังของเขาได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับคำว่าควบคุมพลังได้ดีขึ้นเนี่ยเดิมทีแล้วเมทัลเกรมอนเขาไม่ได้แบบคลั่งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าการควบคุมพลังให้ดีขึ้นในที่นี้คือเขาก็สามารถโจมตีศัตรูได้อย่างเฉียบคมและแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับถ้าไม่ตายก็ Giga Destroyer เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ Trident Arm เวอร์ชัน 9.9 ที่อยู่ที่มือซ้ายของเขาอันนี้นี่เองครับส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ได้รับ X Antibody และเปลี่ยนไปเลยก็คือจะเป็นส่วนปีกนะครับซึ่งส่วนปีกผมก็เน้นย้ำไว้แล้วว่ามันก็คงไม่ใช่เป็นโลหะหรอกแต่ว่าน่าจะเกิดจากกระบวนการดัดแปลงละกันนะครับที่ทำให้เมทัลเกรมอนมีปีกแบบนี้เนาะตัวต่อไปนะครับผมตัวที่ 3 ของคลิปนี้คือเมทัลเกรมอนไวรัสครับผมซึ่งไอตัวนี้ก็เป็นเมทัลเกรมอนที่เหมือนกับตัวสีเหลืองนั่นแหละนะครับก็ไม่มีอะไรพูดเยอะครับพัฒนาร่างมาจากเกรมอนที่เป็นสีน้ำเงินที่เป็นไวรัสนะครับแล้วก็การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนานาเนี่ยเหมือนกันเลยครับผมมี Trident Arm ใช่ไหมที่หัวก็มีการใส่เกราะที่เป็นโลหะเข้าไปแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนานาก็เป็นโคลนดิจิซอยเหมือนกันโดยที่จุดต่างนิดเดียวนะครับถ้าดูจากข้อมูลของ Digimon.net แล้วเนี่ยเมทัลเกรมอนตัวนี้นะครับมีท่าโจมตีแค่ Giga Destroyer ครับผมตัวต่อไปก็จะเป็นเมทัลเกรมอนไวรัสแล้วก็เป็น X Antibody ครับผมซึ่งไอตัวนี้เนี่ยลักษณะการเปลี่ยนเป็น X Antibody ที่ต่างกับของตัวสีเหลืองเลยก็คือจะเป็นปีกนะครับผมปีกของมันเนี่ยจะดูมีลักษณะที่ค่อนข้างจะทะมึนทะมึนกว่าแล้วก็ดูบิดเบี้ยวกว่าเล็กน้อยนะครับดูมีความน่ากลัวกว่าของสีเหลืองเพราะว่ามันเป็นดิจิมอนไวรัสนั่นเองแล้วก็มือซ้าย Trident Arm นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Alterus ครับผมซึ่ง Alterus อันเนี้ยมันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้แบบไฮบริดนะครับก็คือจะสามารถยิงเป็นลำแสงก็ได้หรือยิงเป็นคลื่นพลังงานไฟฟ้าแรงสูงก็ได้นะครับซึ่งถ้าเขาปรับโหมดให้ ยิงเป็นคลื่นพลังงานไฟฟ้าแรงสูงท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Energia Blitz ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาใช้คลื่นพลังรุนแรงในการโจมตีศัตรูท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Pandemic Destroyer ครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้เป็นท่าไม้ตายที่น่ากลัวมากนะครับมันเป็นท่าไม้ตายเชิงอาวุธชีวภาพครับมันสามารถยิงทำลายศัตรูให้ได้รับความเสียหายด้วยแล้วก็จะมีไวรัสปะปนเข้าไปในการโจมตีนี้ด้วยถ้าเกิดว่าโดนเข้าไปนะครับดิจิคอร์มีสิทธิ์ติดเชื้อแล้วก็สูญสลายไปในที่สุดได้นะครับทีนี้เนี่ยเมทัลเกรมอนก็มี Alterous Mode ด้วยนะครับเห็นได้ไหมจากของเมทัลเกรมอนไวรัสตัวเมื่อกี้ที่มี Alterous Mode นะครับไอตัวนี้ก็มี Alterous Mode เหมือนกันสีเหลือง Alterous Mode ของเขาจะอยู่ที่มือขวานะครับอาวุธปืน Alterous เนาะซึ่งอันเนี้ยก็ทำให้เมทัลเกรมอนตัวนี้สามารถต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาสามารถใช้ Trident Arm ได้เหมือนเดิมใช่ไหม Giga Storm Giga Destroyer อะไรพวกเนี้ยสามารถใช้ได้นะครับแล้วก็การที่เขามี Alterous ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถเอา Alterous ตัวเนี้ยมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ว่าการใช้งานจะค่อนข้างต่างกับเมทัลเกรมอนที่เป็นไวรัสนะครับที่เป็นร่าง X เนาะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นนะมันสามารถยิงเป็นลักษณะของไวรัสได้นะครับแต่ว่าด้วยพลังงานไฟฟ้าพลังงานทำลายการยิงคลื่นนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ยตัวของเมทัลเกรมอน Alterous Mode ยังสามารถทำได้ครับท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Positron Blaster ครับผมการตั้งชื่อก็จะคล้ายๆ Positron Laser ของ Imperial Dramon เนาะแสดงว่าอานุภาพการโจมตีก็อาจจะมีความใกล้เคียงกันแต่ว่าแค่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นร่างสมบูรณ์ก็เท่านั้นเองนะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับผมเขาสามารถที่จะเอาลำแสงขึ้นมาโอบหุ้มตัว Alterous นี้นะครับผมแล้วก็ฟาดฟันศัตรูด้วยพลังโจมตีกายภาพได้ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Alda Blade ครับในส่วนของที่เป็นจักรวาล Adventure นะครับเมทัลเกรมอนก็จะมี5ตัวนี้แต่ว่ายังมีเมทัลเกรมอนอีก2ตัวนะครับที่ปรากฏขึ้นในภาค Cross War ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมทัลเกรมอนปี 2010 นะครับไอตัวนี้เป็นร่างสมบูรณ์รูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสนะครับมันเกิดจากการ DigiCross ของเกรมอนแล้วก็เมลเบิร์ดดรามอนครับซึ่งการเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปในลักษณะนี้นะครับเราจะได้เห็นว่ามันไม่เหมือนกับเมทัลเกรมอนที่เป็นของ original เลยนะแต่ว่ามันก็เท่แล้วมันก็เก่งด้วยนะครับพลังการโจมตีของมันนะครับผมสามารถโจมตีทำลายล้างได้อย่างรุนแรงเนื่องจากว่ามันรวมร่างกับเมลเบิร์ดดรามอนใช่ไหมที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์เยอะแยะนะครับแล้วก็จะรวมร่างกับเกรมอนที่มีความดุดันอะไรพวกนี้ถ้าเจอกับไอตัวนี้นะครับมีสิทธิ์เละได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าดูแล้วมันน่ากลัวจริงๆเนาะอาวุธ Trident Arm มันมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็น Trident Arm คนละรูปแบบกับของเมทัลเกรมอนนะแต่คุณสมบัติของไอตัวเมทัลเกรมอนตัวนี้นะครับที่ Trident Arm ของมันเนี่ยสามารถเร่งอุณหภูมิให้สูงขึ้นนั่นหมายความว่าถ้าศัตรูใดโดนเข้าไปเนี่ยนอกจากจะเจ็บจากแรงข่วนแรงแทงแล้วเนี่ยยังเจ็บจากความร้อนที่ Trident Arm อันนี้ปล่อยออกมาด้วยนะครับนอกจากนั้นท่าไม้ตายอีกท่าหนึ่งนะครับเป็นท่าไม้ตาย Giga Destroyer ครับถูกต้องมันเป็นท่าไม้ตายเดียวกันเลยแต่ว่ามันเป็นท่าไม้ตายที่มีพลังรุนแรงมากกว่านะเพราะว่าถ้าเป็นเมทัลเกรมอนปกติเนี่ยมันจะยิงออกจากหน้าอกใช่ไหมที่เป็นแบบ missile แต่ถ้าเป็นเมทัลเกรมอนตัวนี้นะครับมันใช้ปืนทุกอันนะครับผมที่มันมีเนี่ยยิงเป็นลำแสงเลเซอร์แล้วก็พุ่งเข้าถล่มทลายดิจิมอนที่เป็นเป้าหมายก็คือมันสามารถโจมตีดิจิมอนจำนวนมากได้ภายในคราวเดียวนะครับแต่ว่าถ้าดิจิมอนใดก็ตามเนี่ยที่มาเผชิญหน้ากับมัน1ต่อ1นะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นดิจิมอนที่สามารถต่อสู้1ต่อ1ได้อย่างแข็งแกร่งมากเลยตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเมทัลเกรมอนไซเบอร์แลนเชอร์ครับผมไอตัวนี้เนี่ยเป็นประเภทไวรัสเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า รูปแบบนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรูปแบบเฉพาะของ Cross War ที่เราจะได้เห็นกันในภาคนี้เป็นหลักเลยนะครับก็คือจะเป็นรูปแบบเสริมพลังครับก็คือตัวนี้เป็นรูปแบบเสริมพลังแต่ยังไงแล้วเนี่ยดูแล้วมันก็คงเป็นไอ้ดิจิมอนที่เป็นไซบอร์กนั่นแหละนะครับเขาเกิดจากการ Digi-Cross ของเมทัลเกมอนกับไซเบอร์ดรามอนของภาค Cross War เหมือนกันนะครับตัวที่เป็นเอเลี่ยนเนาะพอมันรวมร่างกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะถือกำเนิดปืนใหญ่ทำลายล้างความร้อนสูงนะครับขึ้นมาแล้วก็ปืนใหญ่นี้ก็จะมีชื่อว่า Cyber Launcher นะครับแล้วก็สามารถยิงทำลายล้างศัตรูได้แบบเป็นเส้นตรงนะครับผมซึ่งท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Cyber Giga Tech Launcher ครับซึ่ง Cyber Giga Tech Launcher นะครับมันสามารถยิงเป็นเส้นตรงถ้าเกิดว่าศัตรูใดก็ตามที่อยู่ในรัศมีการยิงของเส้นตรงนี้นะครับผมว่ากันว่าจะถูกเปลวเพลิงจะถูกพลังงานของปืนใหญ่ Cyber Launcher เนี่ยยิงเผาผลาญจนมอดไหม้นะครับอันนี้เป็นการยิงแบบทำลายล้างแบบเส้นเดียวเนาะแต่ว่าถ้าสามารถยิงแบบโจมตีเป็นระยะไกลแล้วก็โจมตีแบบด้วยระเบิดจำนวนมหาศาลเนี่ยท่าไม้ตายก็จะมีชื่อว่า Coronal Mass Ejection ครับซึ่ง Coronal Mass Ejection นะครับเป็นท่าไม้ตายที่สามารถถล่มศัตรูได้แบบเป็นฝูงเนาะก็แล้วแต่จุดประสงค์การใช้งานนะครับตัวต่อไปนะครับผมเมทัลทีราโนมอนครับเมทัลทีราโนมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสนะครับผมไอตัวนี้ก็เป็นดิจิมอนที่มาจากทีราโนมอนแหละนะครับก็คือทีราโนมอนเป็นดิจิมอนโตเต็มวัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลอาจจะสื่อไปในทางที่ว่ามันพัฒนาร่างมาจากดาร์คทีราโนมอนได้เพราะว่าดาร์คทีราโนมอนเนี่ยมีความเป็นไวรัสมีความชั่วร้ายใช่ไหมแล้วก็พัฒนาร่างมากลายเป็นไอตัวนี้แทนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นทีราโนมอนปกติอาจจะกลายเป็นไอตัวนี้ก็ได้นะครับถ้ามีการดัดแปลงนู่นนี่นั่นเยอะแยะหน่อยนะครับแต่ว่าร่างจริงของมันเนี่ยพัฒนาร่างไปเป็นอีกตัวหนึ่งครับผมคือมาสเตอร์ทีราโนมอนแต่ตัวของเมทัลทีราโนมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เรียกว่ามีความแข็งแกร่งนะมากๆนะครับเรียกว่าเป็นคู่แข่งกับเมทัลเกรมอนได้เลยมันเป็นดิจิมอนที่สามารถรบภาคพื้นดินได้เป็นอย่างดีนะครับเขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรบคู่กับเมกาดรามอนก็ได้นะเพราะว่าเมกาดรามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่สามารถรบภาคพื้นนภานะครับก็คือแบบบินบนฟ้าโจมตีบนอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเมทัลทีราโนมอนตัวนี้ครับเขาถนัดในการต่อสู้ภาคพื้นดินครับผมก็คือสามารถเคลื่อนที่ได้ดีนะครับแล้วก็มีพลังทำลายล้างที่ค่อนข้างสูงซึ่งร่างกายของเมทัลทีราโนมอนไม่ได้มีการ mark ว่าเป็นโคลนดิจิซอยนะแต่ว่าก็น่าจะมีบางส่วนที่เอาโคลนดิจิซอยมาใช้นะครับแต่ร่างกายของเขาเนี่ยโลหะตามตัวของเขาต้องบอกว่ามีความแข็งแกร่งมากนะครับเพราะว่าเขาเขียนไว้ว่าสามารถสะท้อนการโจมตีทั้งหมดของศัตรูไปได้นะครับอันนี้ต้องคง mark ไว้ว่าถ้าเจอกับพวกแบบร่างตัวเต็มวัยหรือร่างสมบูรณ์อ่อนๆอย่างเงี้ยก็คงทำได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบร่างสุดยอดโจมตีมาแม่การโจมตีจะสะท้อนกลับง่ายขนาดนั้นเชียวหรือก็คงไม่นะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปกรณ์รบที่เขาภาคภูมิใจมากเลยก็คือจะเป็นปืนยิงนู่นยิงนี่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ประมาทไม่ได้เลยก็คือกรามของเขานั่นเองนะครับผมมันมีแรงกัดที่มหาศาลสำหรับตัวเมทัลทีราโนมอนด้วยนะท่าไม้ตายของเขานะครับผมคือ Giga Destroyer 2 ครับผมก็คือเป็น Giga Destroyer แบบฉบับของ Metal Greymon ที่เป็นเวอร์ชัน2 นั่นเองนะครับผมแล้วก็การยิงพลังทำลายล้างของเขาก็สามารถทำได้นะครับท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Nuclear Laser ครับก็คือเขาจะใช้มือซ้ายของเขานะครับผมยิงเป็นพลังงานอันมหาศาลออกมาในรูปลักษณะของเลเซอร์แล้วก็ทำลายล้างศัตรูให้สิ้นซากแล้วเมทัลทีราโนมอนก็มีร่าง X Antibody ด้วยร่าง X Antibody ของเมทัลทีราโนมอนนะครับเป็นไซบอร์กประเภทไวรัสเหมือนเดิมนะครับผม เขาเนี่ยมีการพัฒนาไปแล้วนะแล้วก็ร่างกายของเขาจะดูมีความเป็นเครื่องจักรมีความเป็นจักรกลนะมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในโลกดิจิตอลนะครับมักจะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปเปรียบเทียบกับเมทัลเกรมอนซึ่งเมทัลเกรมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นดิจิมอนที่ดีแต่ว่าไอ้ตัวนี้นะครับเดิมทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ดิจิมอนที่ดีเท่าไหร่แต่ว่าพอได้รับ X Antibody เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นดิจิมอนที่โหยหาแต่การทำลายล้างบ้าการต่อสู้นะครับซึ่งอาวุธที่เป็น Trident Arm ของเมทัลทีราโนมอนนะครับตอกย้ำความเป็นรองของเมทัลเกรมอนเลยนะก็คือว่าเมทัลเกรมอน X นะครับผมจะมี Trident Arm เวอร์ชัน 9.9 ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นเมทัลทีราโนมอนเนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 7.0 ครับผมก็ถือว่าเวอร์ชันด้อยกว่านะครับแต่ว่าด้วยพลังแล้วเนี่ยไม่ต่างกันเยอะนะครับอันนี้เขาเขียนไว้ว่าพลังค่อนข้างจะโอเคสามารถทัดเทียมกันได้แค่เวอร์ชั่นแบบต่างกันนิดนึงอุปกรณ์สู้กันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าต้องต่อสู้กันก็อย่าประมาทเชียวนะจ๊ะท่าไม้ตายของเขานะครับผมคือ Giga Destroyer 2 นะครับผมอันนี้เป็นท่าเดิมแล้วก็ Nuclear Laser อันนี้จะเป็น Nuclear Laser 2 ครับผมซึ่งเป็นการยิงพลังงานออกจากมือซ้ายของเขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าการที่ใส่ 2 เข้ามาเนี่ยบ่งบอกไปในทางที่ว่าพลังที่ยิงออกมาเนี่ยมันมีความมหาศาลมากนะครับน่าจะโจมตีได้เป็นวงกว้างกว่าของเมทัลทีราโนมอนตัวปกติตัวต่อไปนะครับผมเมทัลแฟนโทมอนครับเมทัลเฟนโทมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบไซบอร์กประเภท Data นะครับผมซึ่งไอตัวนี้ถ้าถามว่าไซบอร์กมาจากไหนนะครับก็ไซบอร์กมาจากแฟนโทมอนแหละซึ่งไอแฟนโทมอนก็เป็นร่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ไอตัวนี้ก็เป็นร่างสมบูรณ์ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไว้ว่าบางตัวนะครับมันเป็นร่างเดิมแล้วก็พอมีการใส่เมทัลเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายแค่เปลี่ยนเป็นไซบอร์กเฉยๆแต่ว่าไม่ได้พัฒนาร่างแต่อย่างใดก็มีเหมือนกันเนาะตัวของเขาเองนะครับผมก็เขียนชัดเจนว่าเป็นแฟนโทมอนที่ได้รับการเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้กลายเป็นไซบอร์กให้กลายเป็นเครื่องจักรนะครับเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่สามารถล่องไปล่องมาในมิติต่างๆของโลกดิจิตอลได้นะครับแล้วก็ว่ากันว่าตัวของเมทัลแฟนโทมอนเนี่ยการที่เขาเป็นเครื่องจักรกลอย่างเงี้ยเขาถูกควบคุมโดยใครบางคนอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเนาะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเขาก็ดูแบบไม่ค่อยจะมีความรู้สึกรู้สาอะไรมากมายนะครับดูเป็นดิจิมอนที่ต้องการที่จะฆ่าล้างนะครับสมกับเป็นยมทูตเลยอาวุธที่เป็นเคียวนะครับซึ่งอันนี้เป็นเคียวพลังงานเนาะสามารถพ่นคลื่นเสียงพลังสูงออกมาได้นะครับซึ่งคลื่นเสียงนี้จะมีชื่อว่า Grave Scream ครับผมซึ่ง Grave Scream นี้เป็นท่าไม้ตายที่เขาจะยิงคลื่นพลังเพื่อตรวจจับไปทุกสถานที่นะครับผมถ้าเกิดว่าเขาตรวจจับได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะพุ่งไปล่าวิญญาณของเป้าหมายนั้นทันทีแล้วก็การล่าวิญญาณของเขานะครับเขาสามารถใช้ท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Soul Predator ครับซึ่ง Soul Predator เนี่ยเขาจะเสริมพลังให้กับเคียวของเขานะครับก็คือจะมีความแข็งมากยิ่งขึ้นจะมีขนาดที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้เคียวนี้ตวัดเพื่อล่าวิญญาณของดิจิมอนเป้าหมายมานั่นเองครับตัวต่อไปนะครับผมเมทัลมาเมมอนครับเมทัลมาเมมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบไซบอร์กประเภท Data นะครับผมก็ไอตัวนี้ถามว่ามาจากไหนก็มาจากมาเมมอนแต่ว่าเป็นร่างสมบูรณ์เหมือนกันซึ่งมาเมมอนเนี่ยถ้าเราดูแล้วไอตัวนี้มันเป็นแบบ machine หรือเปล่าหรือเป็นไซบอร์กอยู่แล้วหรือเปล่านะครับไม่ใช่ครับมาเมมอนเนี่ยพวกสายของเขานะครับลักษณะจะเป็นแบบพวกดิจิมอนกลายพันธุ์เป็นหลักนะครับแต่ว่าพอเป็นเมทัลมาเมมอนปุ๊บเนี่ยก็เป็นไซบอร์กเลยนะครับซึ่งร่างกายประมาณสัก 90% ของตัวเมทัลมาเมมอนก็ถูกหุ้มด้วยเครื่องจักรไปเลยเนาะก็คือจะมีมือขวาที่เอาไว้ต่อยตีได้นะครับมีกรงเล็บไว้ข่วนด้วยแล้วก็มือซ้ายของเขาจะมีปืนใหญ่ที่มีชื่อว่าไซโคบลัสเตอร์ครับตัวของเขาเองมีขนาดที่เล็กมากๆนะครับแล้วก็ ร่างกายของเขาก็ถูกหุ้มไปด้วยเหล็กแล้วก็การต่อสู้ของเขาเนี่ยเรียกว่ามีความรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับดิจิมอนใดก็ตามที่เป็นแบบร่างโตเต็มวัยเนี่ยมักจะประมาทการต่อสู้กับเมทัลมาเมมอนและสุดท้ายก็ได้กลับไปเป็นดิจิตามะกันตามระเบียบนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเก่งจริงนะครับท่าไม้ตายของมันคือ Energy Bomb ครับผมซึ่งเป็นการยิงปืนใหญ่ออกจาก Psycho Buster อันนี้ซึ่งมีพลังทำลายล้างที่สูงที่สามารถจัดการดิจิมอนโตเต็มวัยได้อย่างสบายเลยครับและทีนี้เนี่ยเมทัลมาเมมอนเขาก็มีร่าง X Antibody ด้วยนะครับซึ่งข้อมูลก็จะเหมือนเดิมครับผมร่างสมบูรณ์ไซบอร์กประเภท Data นะครับเขาเป็นดิจิมอนที่ดูมีความไฮเทคมากยิ่งขึ้นนะครับผมปืน Psycho Buster ก็มีการอัปเกรดไปแล้วก็ร่างกายของเขาเดิมที่บอกว่าเครื่องจักรทั้งตัวเนี่ยอยู่ที่ 90% ใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้กลายเป็น 99% เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าเข้าสู่กระบวนการเคลื่อนที่โจมตีป้องกันได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับซึ่งก็เป็นดิจิมอนที่ใกล้เคียงความเป็น machine แล้วนะเขาเป็นดิจิมอนที่สามารถรับคำสั่งจากเจ้านายได้นะครับถ้าเกิดว่าเขามีเจ้านายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องต่อสู้ฉายเดี่ยวเนี่ยเขาก็สามารถใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เขามีเนี่ยในการสังหารศัตรูได้อย่างง่ายดายถ้า Energy Bomb เนี่ยยิงได้เหมือนเดิมนะจาก Psycho Buster อันนี้นะครับแต่ว่าเขาสามารถโจมตีได้ด้วยท่าไม้ตายที่เป็นลักษณะของเลเซอร์ได้นะครับซึ่งท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Energy Laser Bomb ครับผมซึ่งก็ยิงออกจากไอ Psycho Buster เวอร์ชันอัปเกรดตัวนี้แหละครับซึ่งเลเซอร์เนี่ยจะยิงออกด้วยพลังงานมหาศาลนะครับแล้วก็มีรูการยิงหลายรูด้วยนะครับศัตรูใดก็ตามที่โดนท่านี้ก็เตรียมกลับไปเกิดใหม่ได้เลยต่อไปก็จะเข้าสู่ร่างสุดยอดแล้วนะครับผมร่างสุดยอดเนี่ยมี6ตัวนะครับซึ่งผมบอกได้เลยว่าใน6ตัวนี้นะครับมี3ตัวเป็นเมทัลการูรูมอน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าแยกตัวออกมานะครับมีโหมดนู่นโหมดนี่อะไรอย่างนี้เนาะอย่างนั้นเราก็เริ่มเป็นของเมทัลการูรูมอนก่อนเลยแล้วกันนะครับเมทัลการูรูมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภท Data นะครับผมซึ่งเขาก็เป็นไซบอร์กมาจากการูรูมอนนั่นแหละนะครับทุกคนจะได้เห็นเนาะว่าเกรมอนเนี่ยพัฒนาร่างสมบูรณ์กลายเป็นเมทัลเกรมอนใช่ไหมแต่ว่าการูรูมอนเนี่ยเขาพัฒนาร่างสมบูรณ์เป็นวาการูรูมอนนะครับซึ่งเมทัลเนี่ยดันกลายเป็นร่างสุดยอดของเขาเนี่ยผมก็บอกไว้แล้วเหมือนกันว่าการใส่ชื่อเมทัลเนี่ยไม่ใช่ว่าพัฒนาแค่ระดับเดียวนะครับอาจจะพัฒนาข้าม2ระดับเลยก็ได้หรือจะสามารถทำให้อยู่ในระดับเดิมก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็มีความหลากหลายประมาณนี้ตัวของเมทัลการูรูมอนนะครับก็มีการติดตั้งอุปกรณ์นะครับเป็นชุดเกราะเนาะที่ทำจากเครื่องจักรชั้นดีนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้บอกเหมือนกันครับผมว่าเป็นโคลนดิจิซอยหรือไม่นะแต่ว่าอุปกรณ์ที่ติดอยู่ที่ตัวของเมทัลการูรูมอนเนี่ยเรียกว่ามีความไฮเทคเลยนะครับอันที่หนึ่งที่เป็นจุดเด่นเลยก็คืออุปกรณ์การยิงจรวด missile ต่างๆนานานะครับติดอยู่รอบตัวของเขาเนาะแล้วก็การที่ทำให้ร่างกายกลายเป็นไซบอร์กแบบนี้มันก็ไม่ได้ทำให้เมทัลการูรูมอนเคลื่อนที่ช้าลงแต่อย่างใดนะครับก็สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นอย่างดีแล้วก็เขาจะมีเป็นหางที่เป็นคมดาบนะครับอันนี้ก็สามารถใช้โจมตีได้แล้วก็ปีกของเขาเนี่ยจะเรียกว่า beam wing นะครับผมซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสามารถบินไปบินมาบนอากาศได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่สามารถตรวจจับศัตรูก็มีเหมือนกันนะครับอยู่ที่จมูกเขาซึ่งอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถตรวจจับศัตรูนะครับผมที่บางครั้งเนี่ยอยู่ในจุดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับแล้วก็สามารถยิงเป็นเลเซอร์เล็กๆโจมตีใส่ศัตรูได้เหมือนกันตัวของเมทัลการูมอนนะครับผมก็เชี่ยวชาญในการใช้พลังของน้ำแข็งนะครับท่าไม้ตายของเขาคือ Cocytus Breath ครับผมเป็นการพ่นลมหายใจที่มีไอเย็นมหาศาลนะครับศัตรูที่โดนเข้าไปก็จะถูกแช่แข็งในบันดลแล้วเขาก็มีท่าไม้ตายการูรูโทมาฮอคครับผมก็คือเป็นการยิงจรวดขนาดใหญ่ออกจากช่วงท้องของเขา แล้วก็ท่าไม้ตายที่รวบรวมพลังทั้งหมดยิงอาวุธออกจากร่างกายของเมทัลการูมอนจะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Grape Cod Freezer ครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้ก็มีระเบิดน้ำแข็งมี missile น้ำแข็งเนี่ยยิงนู่นยิงนี่ออกมาเลยนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นการนำวิถีประมาณนึงด้วยนะก็ทำให้ท่าไม้ตายนี้ถ้าเกิดว่าเมทัลการูมอนตัดสินใจยิงก็น่าจะเป็นช่วงปิดเกมนะครับทีนี้เมทัลการูมอนก็มีร่าง X Antibody ซึ่งร่าง X Antibody นะครับจะเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับอุปกรณ์การยิงพวก missile อุปกรณ์การยิงเลเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ของเขาที่อยู่ที่จมูกอะไรพวกนี้มีการเสริมพลังมีการเสริมประสิทธิภาพให้มีการใช้เพื่อล่าศัตรูได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ลักษณะของเมทัลการูมอน X คือเขาจะกลับมายืน2ขานะครับก็งงเหมือนกันว่าเป็นวาการูมอนนะครับยืน2ขาเป็นเมทัลการูมอนลงไปยืน4ขาพอได้ร่าง X ปุ๊บก็กลับมายืน2ขานะครับน่ารักนะครับผมอันนี้แซวเล่นนะครับก็เป็นดิจิมอนที่ยืน2ขานะครับทำให้การเคลื่อนที่ของเขาก็จะเป็นไปในอีกลักษณะหนึ่งการต่อสู้ของเขาเนี่ยสามารถต่อสู้ได้ดีทั้งในระยะไกลระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้นะครับซึ่งในระยะไกลของเขาเนี่ยจะมีปืนอันนึงที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือจะเป็นปืนกลที่ติดอยู่ที่มือซ้ายของเขานะครับซึ่งปืนกลนี้นะครับผมจะไม่ได้ยิงพลังน้ำแข็งเป็นหลักนะจะยิงเป็นเหมือนกับพลังความร้อนพลังลูกไฟอะไรเงี้ยนะครับโจมตีศัตรูท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Metal Storm ครับผมมีผลดีนะครับทั้งในระยะไกลและก็ระยะกลางแต่ว่าถ้าดิจิมอนที่โดนเข้าระยะประชิดปุ๊บเนี่ยปืนนี้สามารถจัดการดิจิมอนเหล่านั้นได้ในพริบตาเลยนะนอกจากนั้นนะครับท่าไม้ตายของเขาจะมีอีกท่าหนึ่งก็คือ Cocytus Breath ครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นท่าเดิมนะครับตัวต่อไปนะครับผมเมทัลการูมอนสีดำครับก็อันนี้ไม่มีข้อมูลเยอะเลยครับแค่เปลี่ยนประเภทเป็นไวรัสที่เหลือเหมือนเดิมหมดครับผมจมูกของเขาใช่ไหมการยิงน้ำแข็ง Beam Wing อะไรพวกนี้เหมือนเดิมหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นข้ามไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับตัวต่อไปนะครับผมหนึ่งในดิจิมอนตัวโปรดของผมเหมือนกันนะเมทัลซีดรามอนครับผมเมทัลซีดรามอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภท Data นะครับร่างกายของเขาไอตัวนี้ชัดมากครับทำจากโคลนดิจิซอยเลยก็คือมีการเสริมอุปกรณ์ต่างๆนานาที่เป็นโคลนดิจิซอยเนี่ยติดเข้าไปนะครับที่หัวของเขานะที่ร่างกายนะครับที่ครีบอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับโคลนดิจิซอยไปถึงหางอ่ะว่างั้นเถอะนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีความแข็งแกร่งในเรื่องของพลังป้องกันที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นดิจิมอนที่สามารถเคลื่อนที่ในทะเลเคลื่อนที่ในน้ำเนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับก็คือไอ้พวกโลหะโคลนดิจิซอยที่ติดอยู่ที่ตัวของเขาเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อความเร็วของเขาเลยนะครับสามารถล่าศัตรูที่อยู่ใต้ทะเลได้เป็นอย่างดีแล้วก็สามารถทนแรงดันภายใต้ทะเลได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับจากที่เราได้เห็นของในภาคแรกเนาะที่เขามีการออกล่าโฮเอมอนที่พาพวกเด็กๆลงสู่แบบใต้ท้องทะเลนะครับตัวของเมทัลซีดามอนจะมีท่าไม้ตายสุดทรงพลังที่มีชื่อว่า Ultimate Stream ครับคือเขาจะรวบรวมพลังทั้งหมดของเขาไปที่จมูกครับผมแล้วก็ยิงโจมตีศัตรูได้ด้วยลำแสงทำลายล้างนะครับอันนี้เสริมให้ว่าในของภาค Adventure เราก็จะได้เห็นว่า เป็นดิจิมอนเครื่องจักรหรือเปล่าเลยทำแบบนี้ได้นะครับก็คือมันสามารถพ่นไฟได้ด้วยนะครับตัวต่อไปนะครับผมเมทัลเอเทมอนครับ เมทัลเอเทมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสนะครับผมซึ่งไอตัวนี้ก็มาจากเอเตมอนอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับเอเตมอนเป็นร่างสมบูรณ์ใช่ไหมแล้วก็เมทัลเอเตมอนก็เป็นร่างสุดยอดนะอันนี้เป็นการพัฒนาร่างนะครับตัวของเขาก็ขนานนามตัวเองเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเขาคือ King of Digimon ครับก็คือมีความแบบว่าหลงตัวเองนิดนึงนะครับแต่ว่าในความหลงตัวเองของเมทัลเอเตมอนต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาก็มีฝีมือในการต่อสู้ที่ค่อนข้างดีและร่างกายของเขาเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวของเมทัลเอเตมอนตัวนี้นะครับร่างกายของเขาถูกเคลือบไปด้วยโคลนดิจิซอยแบบเต็มตัวครับผมซึ่งไอ้สีเงินๆที่เราเห็นเนี่ยแหละครับคือโคลนดิจิซอยนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าทุกส่วนของมันเนี่ยถ้าจะโจมตีเจาะเข้าไปต้องใช้โคลนดิจิซอยเหมือนกันถ้าเอาในเนื้อเรื่องหลักเราก็จะได้เห็นว่าซูโดมอนใช้ทอแฮมเมอร์ที่มีลักษณะเป็นโคลนดิจิซอยเหมือนกันนั่นแหละครับโจมตีใส่และก็ให้ซาเบลเลโอมอนเป็นคนสังหารเอเตมอนได้เนาะอันนี้ก็ได้เห็นว่าพอโคลนดิจิซอยมีการแตกปุ๊บเนี่ยเจาะรูเข้าไปในร่างกายได้ร่างกายของเขาก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมโดนร่างสุดยอดด้วยการโจมตีตายได้เหมือนกันครับท่าไม้ตายของเขานะครับคือ Dark Spirit Deluxe ครับผมซึ่งเป็นการเรียกสายฟ้าแห่งความมืดพุ่งเข้าโจมตีศัตรูนะครับแล้วก็อีกท่าหนึ่งอันนี้ไม่รู้จะใส่เข้ามาทำไมนะครับท่าไม้ตาย Banana Slip ครับคือเมทัลเอเตมอนจะปากล้วยใส่ศัตรูและศัตรูก็จะลื่นล้มลงอย่างบันเทิงนะครับผม <laughs> เป็นท่าไม้ตายที่แบบว่าน่ารักนะตัวต่อไปนะครับตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับไอตัวนี้เพิ่งรู้จักตอนทำคลิปนี้ครับผมคือเมทัลพีรานิมอนครับเมทัลพีรานิมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบสัตว์น้ำประเภทไวรัสครับไอตัวนี้ไม่ใช่ไซบอร์กครับผมแต่ว่ามีชื่อเมทัลอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเองมาอยู่ในคลิปนี้ซะดีๆนะมันเป็นดิจิมอนที่อาศัยอยู่ใน Net River ครับผมซึ่ง Net River เนี่ยก็คงเชื่อมกับ Net Ocean นั่นแหละครับก็คือเป็นแม่น้ำของโลกดิจิตอลเนาะซึ่งตัวของเขานะครับผมเกิดจากการพัฒนาร่างของดิจิมอนที่มีชื่อว่าพิรันนิมอนครับซึ่งพิรันนิมอนเนี่ยครับผมเขาเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์นะพอกลายเป็นเมทัลปุ๊บก็กลายเป็นเมทัลพิรันนิมอนซึ่งเมทัลพิรันนิมอนตัวนี้นะครับเกิดจากการพัฒนาร่างแบบน้อยมากจริงๆนะครับถ้าเกิดว่ามีแบบสัก100ตัวพันตัวอย่างเงี้ยถึงจะเกิดเมทัลพีรานิมอนสักตัวหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกว่าใน Net River อันนี้นะครับมันมีพีรานิมอนจำนวนมหาศาลมากครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยทุกคนดูก็รู้เนาะว่ามันคือปลาปิรันย่าครับซึ่งพอมันเป็นปลาปิรันย่าปุ๊บเนี่ยจำนวนของมันก็มีมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีพันตัวก็เท่ากับว่าวิวัฒนาการเป็นเมทัลพีรานิมอนได้สักประมาณ10ตัวถ้ามีเป็น 10,000 ตัวก็พัฒนาร่างกายเป็นเมทัลพีรานิมอนได้100ตัวอันนี้คิดแบบเส้นตรงก่อนนะครับง่ายๆเพราะว่าข้อมูลมีการระบุไว้ว่าตัวของเมทัลพีรานิมอนก็ยังมีการเคลื่อนที่แบบเป็นฝูงนะครับซึ่งอาจจะเป็นฝูงของเมทัลพีรานิมอนเองก็ได้หรือจะเป็นเมทัลพีรานิมอนที่นำพวกพีรานิมอนมาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับตัวของเขาเองเนี่ยยังมีความเป็นปลาอยู่ใช่ไหมแล้วก็ที่หัวของเขาเนี่ยจะมีเป็นส่วนเมทัลนะครับแล้วก็จะมีเป็นทุ่นด้วยซึ่งไอ้ทุ่นนี้ก็ไม่ได้มีข้อมูลบอกนะครับว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะแต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ความเป็นเมทัลของที่หัวมันนี่แหละครับผมหัวของมันนะครับมีจุดใช้งานหลักๆเลย2จุดนะครับก็คือจะเป็นส่วนเขี้ยวครับผมทุกคนเห็นเขี้ยวมันไหมเขี้ยวนี้นะครับผมมีอำนาจในการกัดที่เยอะมากนะครับแล้วกัดได้รุนแรงทุกคนจำได้ใช่ไหมเมื่อกี้ผมบอกว่ามันเคลื่อนที่เป็นฝูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราตกลงไปใน Net River ไปเจอกับฝูงเมทัลพีรานิมอนพอดีปุ๊บก็เตรียมกลับไปเกิดเป็นดิจิตามะได้เลยนะครับเพราะว่า มันจะรุมกัดอย่างไม่ปราณีเลยนะครับก็สมกับเป็นปลาปิรันย่านะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นอุปกรณ์การรบชั้นดีเลยก็คือจะเป็นหัวของมันนะครับหัวของมันมีความเป็นเหล็กเนี่ยสามารถพุ่งชนศัตรูให้ได้รับความเสียหายอย่างหนักได้เหมือนกันนะซึ่งหัวนี้ก็ชื่อเรียกไม่ยากครับผมเมทัลเฮดครับหัวเมทัลนั่นเองนะซึ่งตัวของมันอาจจะดูเทอะทะนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ที่ลำบากแต่ว่ามันมีส่วนครีบด้านบนของตัวเมทัลพิรานิมอนครับที่ทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างสมดุลนั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะเอาเมทัลพิรานิมอนไปเลี้ยงนะครับผมเราจะได้เห็นว่ามันมีปุ่มสีแดงอยู่ด้านบนนะครับถ้าเกิดว่าต้องการซ่อมแซมหัวของเมทัลพิรานิมอนคือสามารถกดปุ่มสีแดงเพื่อเอาส่วนเมทัลเฮดนี้ออกมาซ่อมแซมหรือจะเอาอันใหม่ใส่เข้าไปก็ยังได้นะครับคือพออ่านข้อมูลตรงนี้ปุ๊บดูมันน่ารักขึ้นมาทันทีเลยนะครับสามารถถอดเปลี่ยนหัวได้อะไรพวกนี้ท่าไม้ตายของเขานะครับผมจะเป็นท่าไม้ตายที่ใช้แรงกัดอันมหาศาลกัดศัตรูแบบไม่ยั้งกัดขย่ำให้ตายกันไปข้างนะครับท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า 3D Laser ครับนอกจากนั้นนะครับผมหัว Metal Head ของเขาเนี่ยสามารถใช้เร่งพลังแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีศัตรูให้เจ็บอย่างหนักท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Max Power Bite ครับผมซึ่งถ้าตกลงไปใน Net River นะครับซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นแม่น้ำ Amazon เนาะก็คือแบบถ้าตกลงไปปุ๊บก็เลือกเอาละกันนะว่าจะโดนกัดหรือจะโดนหม่งตายนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 18 ดิจิมอนที่ชื่อขึ้นต้นด้วยเมทัลนะครับผมก็ไม่เยอะอย่างที่คิดอย่างที่บอกไปนะครับเล่าให้จบได้ในคลิปเดียวนะเซอร์ไพรส์กับไอ้ข้อมูลของเมทัลพิรานิมอนมากเลยว่าโอ้ดิจิมอนเมทัลที่ยังไม่เข้าตาเรายังมีอยู่อีกหรือนี่นะครับก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังเผื่อจะได้รู้จักไปพร้อมกันส่วนตัวอื่นก็อย่างที่บอกนะครับเราได้เห็นกันในอนิเมะบ้างได้เห็นในเกมบ้างก็มีคุณสมบัติความเป็นเมทัลอย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับเป็นดิจิมอนที่ดูเก่งดูแบบมีประสิทธิภาพในการต่อสู้มากกว่าร่างก่อนที่จะวิวัฒนาการกลายเป็นเมทัลนะครับก็ถือว่าเป็นดิจิมอนอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมมองว่าก็มีเสน่ห์นะครับแล้วก็คงเป็นภาพจำให้ใครหลายๆคนในการดูดิจิมอนในการเล่นเกมดิจิมอนด้วยแหละนะครับผมถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับผมดูแล้วรู้สึกชอบตัวไหนประทับใจตัวไหนหรือเสริมข้อมูลอะไรเข้ามาได้ก็จัดมานะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ